ตามพ่อ
เอ้าทำไมหยิบง่ายจังอ่ะ
อันนี้ค่ะไปอันนี้
อ่ะตาเบอรี่แล้ว เอ้าหมดแล้วเหรอกระดูกหายไปหมดน่ะอ่ะใส่ไปใส่ไปใส่ไป ตาเบอรี่หยิบเลย
ตามพ่อแล้ว
อ่ะตาพ่อเหรอได้เลยโอ้หยิบก่อนดีเลยอ่ะมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> ตาเบอรี่อ่ะ ตาใคร ตาพ่ออีกแล้วเหรอ ตาเบอรี่เลย เอ้า อ้า
ไม่แพ้
<laughs>
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น่ากลัวด้วยนะคะแล้วก็กดตั้งให้รีด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็บ๊ายบายค่ะน่ากลัวค่ะ เหมือนผีหมาเลยอ่ะ